ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอของเรานะครับ เริ่มกันเถอะ สำหรับ เอ ไอ อันนี้เธอต้องมี account เพราะว่านายไม่สามารถใช้ เอ ไอ นี้ถ้าไม่มี account ได้ เอ ไอ ของเราเรียกว่า Hailuo เอ ไอ มันยังอยู่ในโหมดเบต้า และนี่คือเงิน เรายังมี สี่สิบ บาทอยู่ และมันจะ และปกติ สามสิบ บาท ถ้าอยากทำเรื่อง แต่ว่าถ้าประโยคยาวกว่านายต้องใช้มากกว่า สี่สิบ บาท นะคะ เอาแหละ นายสามารถใช้ภาษาอันไหนก็ได้ครับ เพิ่มรูปภาพหรือไม่เพิ่มก็ได้ครับ แต่ว่าเราจะเพิ่มครับ กำลังรอรูปภาพให้โหลดอยู่นะคะ เอาละโหลดเสร็จแล้ว แล้วเราจะพิมพ์แล้ว ภาษาที่เราถนัดที่สุดคือภาษาอังกฤษ ดังนั้นเราเลยพิมพ์ภาษาอังกฤษ เธอสามารถ ปิดอันนี้ได้เพื่อให้ เอ ไอ ทำตามดีกว่า หรือว่า เขียนคำสั่ง หรือว่าเขียนประโยคที่มันดี เขียนประโยคที่มันยาวและดีกว่า เห็นปุ่ม สามสิบ บาทนี้เปล่า ประโยคไม่ค่อยยาวเลย สามสิบ บาท และเรายังมีเงิน สี่สิบ บาท ดังนั้นเรายังทำวิดีโอได้ เธอสามารถซื้อเงินได้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะแพงนิดนึงเพราะว่าเป็นดอลลาร์ เอาแหละ ตอนนี้กำลังจะให้วิดีโอสร้างแล้ว เอาแหละ วิดีโอกำลังสร้างอยู่ เรารอกัน เอาแหละ วิดีโอสร้างเสร็จแล้ว และดูกัน อืม มือไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ว่า หน้าดีนะ สามารถเปิดอันนี้ได้เพื่อให้มันดูดีกว่า สามารถกดปุ่มนี้ได้เพื่อทำให้วิดีโอดูดีกว่านะคะ แล้วก็ รูปภาพ เราเหลือเงินสิบบาทแล้วครับ และวิดีโอของ และวิดีโอของผมจบแล้วนะครับ